ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วง ไกด์ผู้เล่นใหม่ซึ่งวันนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าเป็นไกด์ที่ผู้เล่นใหม่มากๆของปี 2023 เพราะว่าเราเพิ่งสมัคร ID มาเมื่อ เดือนนี้เองนะคือสดใหม่มากๆซึ่ง ID เนี้ยเป็น challenge อ่ะเดี๋ยวเราไม่ยืมเพื่อนนะเราไม่ยืมเพื่อนเลยเป็น ID challenge เพราะว่าเรา เล่น ID นี้โดยไม่เล่นตัว 5 ดาว หรือว่า 4 ดาวแสงมืดเลย แต่ว่าเรายังมียืมเพื่อนอยู่บ้าง แต่ก็ให้อะลุ่มอล่วยเถอะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะไม่ progression มัน 5 ดาวช่วงต้นเกมมันก็แค่ช่วยให้เรื่องของ speed แต่มันจะมีบางด่านที่มันติดจริง ๆ แบบเช่น 10-10 บทที่ 2 นี่คือบอส Straze เป็นบอสที่แค่เห็นกี่รอบก็แบบ oh my god ขนลุกซู่ซ่าแบบก็คือบอสตัวนี้เนี่ยเป็นบอสที่ค่อนข้างหินมาก ถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนดีๆนะ ยืมมาผ่านง่ายแน่นอน แต่ว่าเราคิดว่ามันไม่เร้าใจในการที่เราเป็นผู้เล่นมือฉมังเป็นแบบเทพของมือใหม่นะดังนั้นเราจึงคิดว่าเราสามารถเล่นทีม 3-4 ดาวแล้วก็ตบเจ้าตัวนี้ได้ แล้วก็ 4 ดาวของเราไม่รวมแสงมืดด้วย แต่ว่าทีเอเรียเป็นข้อยกเว้นเพราะว่ามันเป็นตัวฟรีที่ทุกคนต้องมี ใครบอกไม่มีทีเอเรียคนนั้นไปเล่นเล่นใหม่ได้เลย เพราะว่ามันต้องมีนะ ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือบอสตัวนี้โหดมากๆหนึ่งคือมันตีแรง ตีหมู่ debuff เยอะมาก มากแบบมากสุดๆ มากแบบมากเลย ดังนั้นก็เป็นอะไรที่oh my god skill ก็คือจะมี skill แรกที่เป็นโจมตีอันเนี้ย skill เปิดมาบอสจะใช้ skill นี้เลยทำให้แบบ ศัตรูจะติดห้าม buff และตาบอด2 turn ถ้าเกิดว่าศัตรูถ้าเกิด Straze เนี่ยมันมี buff มันจะลบ buff ของศัตรูทั้งหมดด้วย การโจมตีนี้จะไม่สน resist นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคอนสเตอร์ลัมยังมีชีวิตอยู่เมื่อโจมตีนี้จะติด cri เสมอ แล้วก็ skill นี้แรงมากๆ แล้วก็ใครมีเพื่อนที่มีเอ็ดเวิร์ดเอาเอ็ดเวิร์ดมาช่วยได้เยอะมากนะ แล้วก็ skill ต่อมาเป็นตีธรรมดาอันนี้ตีธรรมดาช่วยๆเลย แต่ว่ามันจะโจมตีอย่างรุนแรงและลบ buff 2 ชุด คือลบ buff เรานั่นเอง แล้วก็จะมอบภูมิคุ้มกันกับการ critical ให้แก่ผู้ใช้ ซึ่งอันเนี้ยน่ารำคาญสุดยอดเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าโจมตีติด critical จะมีโอกาสที่ stun ศัตรูด้วย stun ทุกคนนะ เออ แล้วก็ในทรอสยังมีชีวิตอยู่จะไม่เกิดการดูโอด้วย คือมันจะดึงไอ้เจ้าตัวสว่านมาตี แล้วก็ปวดหัวเว่ยพอตัวอยู่นะ พยายามเคลียร์ลูกน้องด้วยแล้วกัน แล้วก็ skill ulti ก็คือจุดจบของทุกอย่างสรรพสิ่ง โจมตีสู้ทั้งหมดเปลี่ยน buff เป็น debuff ก็คือถ้าเรามี buff โล่ก็จะเป็น buff debuff อะไรสักอย่าง ถ้าเรามี immune ก็เปลี่ยนเป็น debuff อะไรสักอย่าง ถ้าเรามี buff โล่ buff immune ก็จะเปลี่ยนเป็น debuff อะไรสักอย่าง 2 อย่าง ดังนั้นก็พยายามไม่ให้มี buff ช่วงนี้ก่อนที่บอสจะผ่าเรา แล้วก็จะผลักศัตรู 20-50 แล้วก็จะเปลี่ยนได้สูงสุดถึง 4 buff 5ศัตรูมี 5 buff ขึ้นไป จะล้าง buff ทั้งหมดโดยไม่สน resist เลย แล้วก็เจาะเกราะ 30 5ศัตรูติด debuff จะเจาะเกราะ 50 ดังนั้นต้องล้าง debuff ด้วย ซึ่งเงื่อนไขมันแบบ oh my god ต้องมีทั้ง ห้ามมี buff แต่ต้องล้าง debuff ต้องไม่ติด debuff แล้วก็ต้องเคลียร์ลูกน้องด้วย แล้วก็ต้องตี barrier ให้แตกให้ทันด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ oh my god ค่อนข้างวุ่นวายดีแท้ แล้วก็ skill นี้คือถ้าเริ่ม turn บอสจะล้าง debuff ทั้งหมดด้วย แปลว่าตัวเนี้ยจะแปะ debuff ยาวๆไม่ได้ ถ้าเกิดแปะ debuff ปุ๊บบอสเริ่ม turn debuff หายนะ แล้วก็จะเพิ่มความโจมตีแล้วก็ความเร็วของทุกคนสะสมซ้อนกัน แล้วก็เมื่อจบ turn จะให้ได้ barrier ด้วย เมื่อถูกโจมตีโดยไม่ติด cri จะลด damage 50%คือถ้าตีไม่ cri จะเบาหยองเลย แล้วก็จะเพิ่มความเคารพ10%ด้วย ดังนั้นเราต้องตี cri เสมอ และถ้าเกิดว่า Straze เนี่ยมันตี cri มันจะทำ damage ทุกคนด้วยเป็น damage แบบพก ตุ้งดงเบาๆ แล้วก็จะมีเป็น passive ที่ยาวเหยียดเราต้องมาอ่านสินะ เดี๋ยวเราอ่านให้คนเอง เมื่อเริ่มการต่อสู้จะ reset skill cooldown ก็คือจะมีไอ้ skill เราจะไม่ได้ว่า skill นี้หรือ skill นี้ ถ้าเป็น skill นี้ก็คงไม่แรงเท่าไหร่ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะ แล้วก็จะมีเป็นก่อนจะมอบ extra turn แล้วก็มอบจุดจบผู้สรรพสิ่ง เอ้ยฟังดูน่าจะ 2 อันนั้นแหละ <laughs> แล้วก็เลื่อนเชิญในทัศแห่งความเกลียดชังตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ดูโอนะ แล้วก็ถ้าใช้ skill สายตาแห่งความสิ้นหวังเมื่อหากชีวิตน้อยกว่า 40%ก็คือถ้าเกิดเลือดน้อยกว่า 40 ปุ๊บจะใช้ skill สายตาแห่งความสิ้นหวังก็คือ skill นี้นี่เลือด 40 นะ แล้วก็ถ้าเกิดแล้วจะอัญเชิญอีก 3 ตัว oh my god โอเค แล้วเมื่อผู้ใช้ไม่มี barrier ถ้าเกิดว่าตัวเองไม่มี barrier จะอัญเชิญคอนสโตลัมอะไรสักอย่าง ซึ่งจะทำให้นี่เป็นเงื่อนไขนี้ ก็คือจะไม่ตัว skill เนี่ยตีติดคีเสมอนะ แต่ก็คือมันมาแล้วก็แค่ฆ่ามันเองไม่ยากเท่าไหร่มั้งหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นแล้วก็จะไม่ได้รับผลกระทบทางแพ้ธาตุก็คือเราไม่สามารถแบบเอาไวโอเลตมาหลบรัวๆได้ไม่ได้อย่างนั้นนะเกมไม่ให้ แล้วก็เมื่อเลือดน้อยกว่า 40%หลังถูกโจมตีจะ reset skill ทั้งหมดอีกแล้ว แล้วก็จะ extra turn แล้วก็อาละวาด ซึ่งอาละวาดเนี่ยคือเมื่อจบ turn มันจะลดเลือดปัจจุบัน แล้วก็จะโจมตีและเร็วขึ้นเรื่อยๆก็คือเหมือนกับเป็นแรงเฮือกสุดท้ายของตัวร้ายอ่ะนะ แล้วก็จะกำจัดพันธมิตรที่รอดชีวิตทั้งหมด แล้วก็มอบ buff แบบสุ่ม เอ๊ฟังดูไม่ค่อยดีเลยฮะแล้วก็ให้แก่ผู้ใช้นะ5 turn ปุ๊บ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 อันนี้เราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่คงไม่สำคัญเท่าไหร่ ไปลุยกันเลยดีกว่าป่ะ แล้วก็มาพูดถึงทีมของเรากันก่อน ก็คือทีมของเราจะมีเป็นมอนโม ซึ่งมอนโมตัวนี้เนี่ยเพิ่งไปปั้นมาหน่อยนึงเอง ปั้นมาไม่เยอะ ก็คือเราเพิ่งเริ่มเล่นอ่ะนะ ถ้าเกิดใครดู live อยู่จะเป็นรู้ว่าเนี่ยเป็น live วันที่ 6 ก็คือเล่นมาแล้ว 6 วัน วันที่ 5 เราแอบอู้อยู่ แล้วก็ค่อนข้างตรงมาสายนี้เลยเพราะ skill เนี่ยดี เราเน้นแค่ skill นี้เดียว อันอื่นเราไม่เน้นนะ อันนี้อัพเพื่อให้มันไปตรงนี้ได้ โอเค แล้วก็ skill 2ยังไม่เต็ม แต่ว่า 3 เต็มแล้ว แล้วก็ชุดของฟรีหมดเลย แล้วก็ artifact ยังช่วยๆอยู่ แต่คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร แล้วเราขึ้น 6 ดาว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไป tank ไวเวิร์นด้วย ดังนั้นขึ้น 6 ดาวไว้ไม่มีปัญหา แล้วก็จะมีเป็นทีเอเรียเป็นตัว damage ของเรา ยังไม่มีของรักเลยนะ ก็คงไม่เป็นไรเท่าไหร่ damage นิดหน่อย ไม่น่าช่วยอะไร แล้วก็ artifact เราเปลี่ยนดีกว่า โอเค artifact เราเปลี่ยนเป็น Daydream Joker แล้วหรือว่าโจ๊กเกอร์ฝันกลางวันมันจะช่วยให้เราตีบอสได้แรงขึ้นใบเนี้ยอัพเต็มไปเลยก็ได้ให้เกิดใครสามารถอัพได้ เพราะใบเนี้ยได้ใช้ยาวๆ บอกเลยว่าใช้ยาวแบ่งใบหนึ่งนะ แล้วก็ใช้เป็นเซตดาบฟรี ฟรี ฟรี ไม่ฟรี ฟรี อันนี้ฟรีแต่ว่าต้องไปทำ quest การล่า จะเป็น quest ที่อยู่ในช่องจดหมาย แล้วก็สองอันนี้เป็นของ arena แต่เราแนะนำว่าให้ซื้อ 2 ชิ้นนี้มาดีมากๆนะ แล้วก็ตีบวก อันนี้เน่าเน่าหน่อยแต่ก็พอได้มั้งแล้ว crit rate ก็ 100%เพราะว่าเรามี rune cri แล้วก็อันนี้มี cri ด้วยถ้าเกิดเนี่ยได้ฟรี4%ด้วย แต่ว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญเอาไปว่าบิวประมาณนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งของเราจะมีเป็นรถคือเราเอามาเป็นแทงแต่ถามว่าต้องเป็นรถไหมไม่จำเป็นต้องเป็นรถเป็นตัวอะไรก็ได้แทงอะไรก็ได้เอาคูริมาช่วยลบ buff เพิ่มก็ได้ แต่ของเราเอารถมา เพราะว่ารถมี buff ดาบดีมากๆใครมีชาลอตน้ำเอาชาลอตน้ำมาได้นะ ไม่มีปัญหาได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครเล่นตัวตู้ตอนนี้มันตู้ชาลอตน้ำดังนั้นเอาชาลอตน้ำมาได้แต่ว่าเรามันเป็น5ดาวเราไม่ใช้นะเราใส่เป็นออเรียสไม่บวกเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าบวกเดี๋ยวมันจะรับ damage เยอะเกินไปแล้วตัวแตกนะเราจึงไม่บวก หรือว่าเราเปลี่ยนเราว่าเราเปลี่ยนเป็นอดามันดีกว่าเนื่องจากว่าบอสบอกว่าติดคีใช่ไหมดังนั้นเราเอาโล่อดามันไปโล่อดามันทำอะไรได้คือมันจะลด damage critical ที่ได้รับทั้งหมด 10% ช่วยได้เยอะอยู่หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นโอเคแล้วก็จะมีเป็นตัวต่อไปคือนี่คือตัวละครที่ทุกคนจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเป็นตัวละครลับที่ไม่ใครปั้นแต่ว่าเราปั้นมาเพราะเราติ่งคาเมโรสนั่นเองก็คือเป็นตัว3ดาวแต่ว่าเราเปลี่ยนคลาสเรียบร้อยแล้วแล้วก็ skill ที่เปลี่ยนคลาสเราแทบจะไม่อัพเลยเราอัพแค่ ตีธรรมดาแล้วโอกาส 20% ที่ตัน 5% ไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่แล้วก็มีเพิ่ม critical damage อันนี้ก็ดูไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่ตัว damage นะแล้วก็ skill ก็ดูไม่ค่อยเสร็จดีเท่าไหร่แต่อันนี้ว่าบวกเยอะหน่อยเพราะว่าเราสามารถผลักบอสได้ดังนั้นเราจึงบวกเยอะนิดนึงแต่เกิดว่าเราอัพถึงไอ้ตรงฝั่งขวามันจะเป็น 6% แต่ว่าไม่สำคัญเท่าไหร่แล้วก็อันนี้ คงไม่สำคัญมั้งดูเลือดมันคงไม่ตายหรอกแล้วเราใส่เป็นซีราเลนเพราะว่ามันจะช่วยให้แปะ debuff เพิ่มถ้าเกิดว่าสเตตตาบอดน่าจะช่วยให้มันตีไม่โดนโอเคเราจะกดมือนะเราไม่สามารถ auto ดันนี้ได้ยกเว้นแต่ว่าเราจะยืมเพื่อนที่เป็น พวกเอ็ดเวิร์ดลาวีเบลมืดมานั่นสามารถ auto ได้แต่ว่าเราไม่ใช่กรณีนั้นเราจึงต้องกดมือ โอเค มาถึงก็ฟอร์ใส่เราเลย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วเราก็อันดับแรกเรากด
Make you a believer.
skill 2ให้บอสเกเดน
There's no escape!
เห็นไหมเราสามารถดู buff debuff ตรงนี้ได้แล้ว
Shall I stretch my muscles a bit?
ก็เราเสริมให้ว่าเผื่อใครเพิ่งเริ่มเล่นคือเกมนี้มันจะมีคำว่าความต้านทานเอฟเฟกต์50แปลว่า บอสจะมี resist อยู่50ถ้าเราเอา resist เนี่ยไปลบ15คือเกมที่จะมีโอกาสติด 15% จะได้ประสิทธิผลที่เราต้องทำเพื่อสู้กับบอสได้เช่น50ก็จะเป็น50ลบ15ได้35แปลว่าเราทำตัวใส่เอฟเฟกต์เนี่ยแค่35แล้วก็แปะ debuff บอสได้แล้วถ้าเกิดมันไม่ติดก็เราซวยติด 15% หรืออะไรพวกนั้นนะโอเคเดี๋ยวเอาจริงๆเราคิดว่าเราจะปา ให้ลูกน้องตายก่อนเราไม่รู้ว่าลูกน้องจะปานี่ลูกน้องจะตายหมดไหมเดี๋ยวเราฮิวเบาๆก่อน
Radiant Spirit! Destina! I'll keep going.
ฮิวเบาๆ
It's going to be okay.
ปิ้ง แล้วเราก็ ปา
Let's see what you're capable of. Take
โอเคหมดตี้
Time to spread the word.
โอเคแล้ว เราก็แปะห้าม buff
I'll take you somewhere nice.
ช่วยไหมไม่ช่วยแต่ว่า
So be good and follow me.
มีไว้อุ่น ใจกว่า เพราะ อย่าลืมว่าบอสเริ่ม
Shall we
turn มันจะล้าง debuff ทั้งหมด
play a little?
แต่ตอนนี้คือเราสามารถบอสมัน slow เราสามารถตีได้ฟรีๆตอนนี้บอสจะ extra turn อีกทีตอนเข้า
I will do my best.
phase 40% นะดังนั้นเราก็ โป๊กๆไปก่อนโป๊กมันไปเราจะไม่ อะไรสักอย่าง
How absurd.
ตีมัน soul burn มา
In 2 and 3.
แรงๆไปเลยแล้วว่า damage เกินแล้วเพราะเดี๋ยวบอสมันโดน nerf มาเยอะแล้วไม่ค่อยแข็งมากเหมือนเมื่อก่อนเอ้ยต้านทาน
If I win, you join us. You can't run from me.
ไปไกลๆ กระเด็น ผลักไป
Attention! Don't let your guard down.
55% ต้อง barrier ไหมไม่
Is
skill นี้มันจะเป็น buff เป็น debuff
it my turn?
อ่ะคงไม่เป็นไรหรอกเราฮิวเบาๆไป
Here I go.
โอเคแล้วเราก็กระแทกหน้าเบาๆทีหนึ่ง
Let's see what you're capable of.
ป้องโอเคเข้า40แล้วบอสอาละวาดแล้ว บอสจะ ulti แล้วมันจะเปลี่ยน buff เป็น debuff ก็คือมี debuff สองคน เอ๊ะนี่ไงเปลี่ยนละ
To take you
แล้วเราก็ phase นี้ไม่น่ามีอะไรละเหมือนเดิมเป๊ะนะเหมือนเดิมเป๊ะแต่แค่ว่าบอสจะลดเลือดตัวเองแล้วก็เร็วขึ้นและแรงขึ้นเรื่อยๆเป็นเหมือนกับ Enrage แล้วก็บอสจะมี buff แบบสุ่มด้วย อ๋อ buff แบบสุ่มคือถ้าเกิดลูกน้องยังเหลือชีวิตรอดก่อนเข้า phase เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ทีเราบดตุ้มไปแล้วมันก็เลยหายหมด และ ทีใดใครบทตู้ไม่หาย
Shall we
ก็
play a little?
อาจจะเป็นเพราะไม่มี buff ดาบเพราะเราเอารถมา buff ดาบช่วย ก็ลองพยายามหาตัวตีหมู่ตัวนึงก็ได้ แต่คือเราเอาคาเมโรสมาเพื่อ control บอสนะ แต่ที่จริงถ้าใครมีคาเมโรสเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามีลิลิก้าลิลิก้าคือขั้นกว่าของคาเมโรสเป็นตัว 5 ดาวจะดีกว่า เดี๋ยวเราล้างอันนี้ก่อน
The honor of victory.
โอเค แล้วเราก็
Are you trying to catch my eye?
ตีเบาๆตีเบาๆดาบหักทีหนึ่ง
I'll help you. It's going to be okay.
บอสน่าจะ ตาบอด อันนี้ตาบอด โอ้ my god ตาบอดยกตี
I'll make you a believer.
เราตีโดนไหมไม่โดน
Shall I stretch my muscles a bit?
เรา buff ไม่ได้ ด้วยเพราะว่ามีห้าม buff buff ดาบไม่ขึ้นตีธรรมดา
Is
โอเคมอนโม
it my turn?
เราคิดว่าเอามอนโมล้างทีเอเรีย
Let me take your pain away.
โอเค แล้วเราก็ตีเบาๆตามหัก
Honestly, what a waste of time.
ไม่หัก แล้วเราก็ผลัก
Time to spread the word.
ศัตรูตาบอดแต่ว่าเรามีโอกาส 50% ที่จะผลักเพราะมันตาบอด 50 ถ้าเกิดว่าเราหลับตาครึ่งหนึ่ง มันก็น่าจะตีโดนปะแบบหลับตาที่มันตาบอดไปก็แบบ ช่วยให้ชินไหมไม่รู้เหมือนกันปะไปลองกันเถอะ
I'll destroy you!
ว้าว เทคนิคนี้ใช้ได้ผลด้วยแฮะ
I'll keep going. That must have been painful.
<laughs> โอ เค โอเคแล้วเรา buff ได้แล้วเพราะว่าเราไม่มีห้าม buff ในตัว damage เราละต่อตัวนี้
Shall we play a little?
เป็นตัว damage เราไอ้นี่ไม่เป็นไร
Sky's light! Smite them!
โอเค
If I win, you join us. Deal?
Soul Burn บวกระยะเวลา buff ที่ได้รับก็คือ buff ดาบ defense ไม่จำเป็น
Why don't you beg for forgiveness?
โอเคไม่คี
Oh, wait!
ไม่เป็นไร
It's already too late.
เห็นปะ
Let's see what you're capable of.
ไม่เป็นไรหรอก
Unsightly weeds.
Soul Burn เลยเพราะเราคิดว่าน่าจะฆ่าได้แล้ว
Must be cut.
โอเค ว้าว ง่ายกว่าที่เราคิดแฮะ น่าจะเป็นเพราะที่เอเรียเราของดีเกินไปอ่ะ เพราะเราบวก15ทั้งเซตเลย โอเค เรียบร้อย 10-10 บทที่2เราข้ามแล้วกันครับผู้คนไปเล่นเอาเอง แต่เดี๋ยวเราเสริมให้ต่ออีกหน่อย เพราะเดี๋ยวคลิปมันน่าจะไวไปหน่อยนะ 13 นาทีคลิปไวไปเดี๋ยว YouTube ไม่ให้สปอนเซอร์เราก็คือเดี๋ยวเราเสริมให้นิดนึงแล้วกันว่าถ้าเกิดใครผ่านแล้วต้องทำอะไรต่อ ก็คือคนที่ผ่าน 10-10 แล้วเนี่ย ในการที่จะทำต่อนะ อย่างอันดับแรกเลยคือเรามาที่ตรงนี้ก่อน เกณฑ์ฮีโร่แล้วเราก็เลือกเปลี่ยนความสัมพันธ์ อันดับแรกเลยทำลาดก่อน ทำอะไรตัวอะไรอยู่ไม่รู้ กดปิด ระงับชั่วคราว ทำลาดก่อนลาดนี่เป็นตัวละครที่โหดมาก ทุกคนต้องทำและต้องเวล 30 ก่อนนะลาดถ้าเกิดใครทำไม่ได้แปลว่าลาดยังไม่เวล 30 แล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายคร่าวๆ skip ไปดูเอาเองนะ เดี๋ยวหาว่าเรา spoil ก็คือมีอะไรอันไหนให้ทำบ้าง ในการอันแรกคือกำจัดอันโน500 ตัวอันโนเนี่ยมีอยู่ทุกที่นะ เดี๋ยว เอาง่ายๆก็คืออันโนเนี่ยถ้าเราจะฟาร์มนะ อันดับแรกเลยบทที่ 2 เก็บ 100% ก่อน เราสามารถกดมาเพื่อลงด่านนี้ก็ได้ แต่เอาจริงๆถ้าเกิดใครอยากฟาร์มให้คุ้มจริงๆอ่ะ คืออันโนนะเดี๋ยวเราจะไปดูด่านที่เราเคลียร์ 100% ก่อน แบบด่านนี้ใช่ไหมคืออันโนเนี่ยจะอยู่ประมาณด่านที่ 6 แบบนี้ ไม่ใช่ ต้องเป็นด่านไหนด่านนี้ นี่ประมาณนี้คือด่านสุดท้ายมันจะมีโอกาสที่มีอนโนนดังนั้นเราจะแนะนำว่าถ้าเกิดใครไม่รีบอ่ะ ให้ไปเก็บ 100% ของบทที่ 2 ก่อนนะเพราะบทที่ 2 มันจะมีอนโนนพวกนี้ มันจะได้ไอ้พวกนี้มันจะนับอยู่ใน quest ของอันนั้นด้วย นับอยู่ใน ของร้านด้วย ดังนั้นก็เก็บ 100% ไปเลยเนี่ยทุกทวีปเนี่ยเก็บ100ไปเลย มันจะนับใน quest ในร้านด้วย 500 ตัว ถ้าเกิดว่าเราไปฟาร์มแค่แบบเดียวอ่ะมันรู้สึกเหมือนกับแบบไม่คุ้มเท่าไหร่ ดังนั้นก็ไปเก็บ 100% ก่อน ถ้าเกิดว่ามันเหลืออีกเท่าไหร่ค่อยไปฟาร์มอนนท์เพิ่มเอาทีหลังได้นะ แล้วก็วงจรห้วงเวลาความฝัน อันนี้ก็สามารถไป craft เอาได้นี่ก็ craft เผื่อใครไม่รู้เราสามารถอัพฐานอันนี้นะ แล้วก็หอเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็วัตถุดิบ ไม่ใช่สารเร่งปฏิกิริยาแล้วก็ craft มาได้ ก็คือเอาไปให้ 3 อย่างเดี๋ยวเรา craft เลยกันเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องกดให้กด craft ไปก่อนไม่เสียหาย ที่จริงมัน เลือกอันที่ไม่ใช้นะของเราอันไหนไม่ใช้บ้าง อันนี้ไม่ใช้ อันนี้ใช้ อันนี้ไม่ใช้ อันนี้ใช้ อันนี้ใช้ อันนี้ไม่ใช้ อันนี้ไม่ใช้ ประมาณนี้ให้เต็ม แต่จะแนะนำว่าถ้าเกิดจะ craft อันเนี้ยควรจะอัพฐานให้เต็มก่อน ไม่ต้องเต็มก็ได้ แต่ว่า 2 อันหลังต้องเต็ม คืออันไหนคืออันนี้นี่สองอันนี้ต้องเต็ม เพราะมันจะช่วยให้ใช้ catalyst น้อยลง โอเค แล้วต่อมาก็คืออันที่ 3 อันที่ 3 คือรับ rune ก็คือไปลง rune อย่างที่ทุกคนรู้กัน ถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่ rune จะเปิดทุกอันเป็นเทศกาลนะ ก็คือไปฟาร์มไออันที่นี้นี่อันนี้ก็ได้ ใครฟาร์มอันนี้ไหวก็ฟาร์มอันนี้แต่เราบอกเลยไม่ไหว ฟาร์ม hard ก็พอ แล้วเดี๋ยวเสริมให้อีกนิดนึง เผื่อเวลา YouTube ไม่พออีก เราเสริมให้อีกอย่างหนึ่งกันเป็นสิ่งสุดท้ายก็คือร้านค้า AP นะ ในการที่เราจะมาซื้อลมหายใจออบิทเนี่ย มากดรับอันนี้ก่อน มันต้องคุยก่อนนะ ถ้าเราไม่คุย quest อันต่อไปในนี้ มันจะไม่ขึ้นให้ มาคุยก่อนเสมอ คุยปุ๊บแล้วเรามาดู quest มันให้ทำอะไร อย่างอันนี้มีให้กำจัด New Robo หรือ Palo ก็กดเคลื่อนที่แล้วมันก็จะพาไป อันนี้ก็ มันก็คืออนโนนนั่นแหละ ไปได้เคลียร์อนโนนก่อนก็ได้ อันนี้ก็คือไม่บังคับทวีป10นะ ในไหนก็ได้ในเกมนี้ได้หมด แล้วก็ 16S ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ แต่มันจะมีไอ้ตรงเนี้ยที่จะบอกว่าเคลียร์สวนมิติ 2 ครั้ง ว้าว 2 ครั้งเหรอ เมื่อก่อนมันคือ 10 ครั้ง มัน nerf เหลือ2แล้ว โอเค มันคืออะไร มันคือด่านพวกนี้ นี่สวนแห่งคน นี่สวนพวกเนี้ยใช่หมดเลย แต่ถ้าจะให้ดีคือ ถ้ามันเหลือแค่ 2 ครั้ง เอาจริงๆ แค่เก็บดาวก็ได้ปะ แค่ลงไปเก็บดาวก็ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนอ่ะจะฟาร์มใช่ไหม มันเขาให้ฟาร์มไวโอเลตเพราะไวโอเลตสู้ง่าย เป็นตัวที่สู้ง่ายที่สุดแล้ว auto ยังไงก็ผ่านนะ เหลือแค่ 2 รอบเอง oh my god อย่างนี้เก็บดาวก็ครบแล้วนะ โอเค เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าเกิดว่าใครติดขัดหรือว่า มีตัวไหนไม่มีไปปั้นซะ เพราะว่ามันคือตัวละครที่ดีแล้ว แต่อย่างที่บอกไปว่าดิดิก้าแทนไอ้นี่ได้นะ ใครมีวิวมืด เอาวิวมืดไปแทนก็ได้ แต่วิวมืดควรจะเร็วหน่อย โอเค ไปละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.